เดี๋ยววันนี้พี่เลจะมาทำเครื่องปลูกนะฮะสูตรระเบิดรากโชคเก้าชั้นนะครับ มา เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นต้อง เกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับคือโชคเก้าชั้นต้นนี้มีปัญหาตรงที่ว่า รากเน่าครับ รากเน่า วิธีการแก้ไขตอนนั้นก็คือตัดในส่วนที่เน่าออกแล้วเหลือแค่ยอดนะฮะเหลือแค่ยอด เอามาเอ่อชำน้ำพอชำน้ำรากออกระดับหนึ่ง ก็เลยมาใส่เครื่องปลูกไว้ทีนี้ปัญหาคือ รากไม่ค่อยเดินนะครับวันนี้พี่เล่ก็เลยมาเปลี่ยนเครื่องปลูกสูตรระเบิดรากมาเดี๋ยวมาดูครับ อันนี้เป็นเครื่องปลูกที่ <laughs> คิดค้นขึ้นมาเองนะฮะ พระเอกคือตัวนี้ครับ อันนี้คือโฟมนะครับเป็นเศษโฟมนะฮะจากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นเครื่องปลูกจะสังเกตว่าเวลารากโชคเก้าชั้นจับเครื่องปลูกเนี่ยเชื่อไหมครับลำดับที่หนึ่งเลยเนี่ย เขาเลือกที่จะจับโฟม โฟมแบบนี้ก่อน นะครับตัวต่อไปก็เป็นกลุ่มของพวกหินภูเขาไฟหินภูเขาไฟกับมะพร้าวสับเนี่ย พอๆกันถ้าแข่งกันเนี่ยหรือว่ารากต้นไม้ที่จะเลือกเนี่ย ระหว่างหินภูเขาไฟกับ มะพร้าวเนี่ยฮะมะพร้าวสับเนี่ย ปริมาณพอๆกันเลย แต่ถ้ามีโฟมมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห โฟมเป็นอันดับหนึ่งเลยดังนั้นจึงเป็นเครื่องปลูกที่พี่เลเลือกใช้นะฮะทีนี้ กิมมิกนะฮะกิมมิกที่เสริมๆเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของเพอร์ไลท์ยังมีเพอร์ไลท์อยู่นะครับแล้วก็เป็น มะพร้าวมะพร้าวสับเล็กมะพร้าวสับเล็ก หรือเพื่อนคนไหนอาจจะ ใช้ในเรื่องของขุยมะพร้าวก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้เยอะนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เยอะนี่ฮะสูตรหลักๆของพี่เลมีเท่านี้เอง ผสมก็ กะปริมาณเอา นะครับอย่างละ อย่างละเท่าๆกันก็ได้ นะครับหมายความว่า ปริมาณของมะพร้าวสับของหินภูเขาไฟ ของโฟมแบบนี้ครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้ใส่แบบนี้ครับ ทีนี้ส่วนกระถางที่พี่เลเลือกใช้เนี่ยพี่เล ใช้กระถางใสนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการของรากว่าระบบรากเนี่ยเขาเดินดีจริงไหมนะครับ ทีนี้วัสดุปลูกที่เห็นเนี่ยพี่เลเน้นแบบโปร่งละกันนะครับโปร่งแต่ยังมีการอุ้มความชื้นอยู่บ้าง ก้นกระถางก้นกระถางใช้โฟมได้ครับใช้โฟมใช้ถ่านหรือหินภูเขาไฟได้อ่ะเดี๋ยวพี่เลเริ่มเลย ใช้ถ่านนี่แหละครับ ถ่านคาร์บอน ถ่าน หุงต้ม ถ่านที่ใช้ เป็นเชื้อเพลิงนะฮะ ที่เอาไว้กินกับหมูกระทะนี่แหละ เอาไม่ใช่ <laughs> โอ้พูดผิดครับ เราไม่ได้เอามากินนะ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนี่นะฮะ อ่า แบบนี้ครับ ใส่เครื่องปลูกไป เดี๋ยวพี่เลจะให้มาดูสภาพรากของยอดโชคเก้าชั้นที่เดิมทีเน่านะครับ เน่าแล้วพี่เลก็ตัด นะฮะ ตัดแล้วก็เอายอดมาชำกว่าจะได้ ราก ที่ยาวหรือรากใหม่เนี่ยก็เป็นเดือนครับ น่าจะเป็นประมาณสองเดือนนะครับ เรียบร้อยครับ เครื่องปลูกสูตรระเบิดรากของพี่จเร รีแลคซ์ครับ เน้นโปร่งนะครับ เน้นโปร่ง เน้นใช้ วัสดุปลูกที่โปร่ง แล้วก็ที่เห็นขาวๆนี่คือ หินเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เอามาคลุมข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้ รากของน้องเนี่ย เดิน ดีสะดวกนะครับ อ่าโอเค อ่ะย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ เพอร์ไลท์แนะนำให้แช่น้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ากรณีที่มันมีฝุ่นคลุ้งเนี่ย แนะนำให้ใช้ หน้ากากนะครับ หรือใส่แมสนะครับ เพราะว่าฝุ่นของเพอร์ไลท์เนี่ย จะส่งผลให้ปอดแข็งได้นะครับ เพราะว่าละอองฝุ่นที่เราสูดดมเนี่ยมันจะไปจับอยู่ที่ปอด ดังนั้นอันตรายนะครับ อันตรายวิธีแก้ก็คือหนึ่งแหละใส่แมสนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องการฟุ้ง และอย่างที่สองก็คือนี่ฮะแช่แช่น้ำแบบนี้ แช่หรือพรมน้ำเพื่อที่จะ ไม่ได้ให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจาย แล้วก็ทำความสะอาดเพอเพอร์ไลท์ด้วยอ่ะโอเค จบเรียบร้อยครับ คลิปสูตรระเบิด รากของน้องโชคเก้าชั้นนะครับ บ๊ายบาย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบายครับ